คุณผู้ชมครับวันนี้เมืองทองทีวีของเราจะขอเกาะหลังเฮนรี่ อานิเยนะครับพี่เบิ้มนะครับเราจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพเดี๋ยวจะแวะไปหาคุณหมอโต้งคุณหมอพรเทพม้ามณีนะครับแพทย์มือต้นๆของวงการกีฬาเมืองไทยของเราเลยนะครับพี่โต้งเองดูแลนักกีฬาทีมชาติอยู่หลายประเภทหลายต่อหลายคนผ่านการดูแลแล้วก็รักษาจากคุณหมอโต้งคุณหมอพรเทพม้ามณีนี่แหละครับเราจะพาเฮนรี่พี่เบิ้มนะครับมาตรวจร่างกายสักนิดหนึ่งนะฮะหลังจากที่แฟนคลับกิเลนผยองโดยเฉพาะ เอฟ ซี ของพี่เบิ้ลเนี่ยถามหาพี่เบิ้ลในช่วงเลกที่สองนะครับแกก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนเล็กน้อยนะฮะซึ่งทำให้หลายต่อหลายนัดเราไม่เห็นพี่เบิ้มมาทำการฝึกซ้อมกับทีมนั่นเองล่ะครับ โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับจะเข้ามาช่วยดูแลสโมสรเมืองทองของเราในการรักษาขุนพลกิเลนผยองหลังจากนี้นะฮะแหมก็ต้องขอบคุณโรงพยาบาลกรุงเทพด้วยนะครับหนึ่งใน partner ที่ให้การสนับสนุนสโมสรเมืองทองมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองล่ะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดได้ดูแลรักษากับคุณหมอโต้งคุณหมอพรเทพม้ามณีเนี่ยสบายใจได้เลยล่ะครับขุนพลกิเลนผยองของเราจะหายจากอาการเจ็บป่วยหายจากอาการบาดเจ็บอย่างแน่นอนครับ
Not too much, right?
Not too much.
Not too much.
Pull this down.
The pubis is okay, right?
Yeah. I don't know why.
Right,
I do nothing.
right, right.
You understand what I mean?
Because because you may have like if you're like the pain.
Like this? No, nothing.
Pain?
You can do everything normal.
No.
Here everything is okay. To buy a
ก็หลังจากนี้นะครับเฮนรี่
testicle,
อานิเยก็จะเข้าสู่การฟื้นฟูการดูแลรักษาของสโมสรเมืองทองแล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพนะฮะเพื่อให้เจ้าตัวกลับมาจากอาการบาดเจ็บให้ได้
all good. Good ultrasound. Just checking area here, you know.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเฮนรี่จะพร้อมสำหรับการช่วยทีมเมืองทองของเราในช่วง timing ไหนนะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้โฟกัสในเรื่องของการรักษากับทางคุณหมอโต้งคุณหมอพรเทพม้ามณีแล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพไปก่อนก็แล้วกันนะครับ
Go ahead and say no.
It does your front. It does your front.
Good. Can see.